ก็สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ตูนเรื่องเทวดาหน้าโฉดนะครับผม ถ้าพร้อมจะดูกันแล้วก็ไปชมกันเลย
เทวดาหน้าโฉดตอนที่1เริ่มเปิดตำนาน เผยโฉมไอ้หน้าโฉด ในโลกใบน้อยๆใบนี้ ที่ไม่มีความหวังความฝัน หรือแม้กระทั่งเศษเสี้ยวความสงสาร ก็ยังมีชายหนุ่มที่มีจิตใจขาวสะอาดบริสุทธิ์ดุจดังทูตสวรรค์อยู่ ไม่ไหวเหนื่อยจังเลย ถ้าเป็นสมัยก่อน อยู่แล้วก็คงจะมีเด็กมาช่วยถือของแล้ว แน่นอน พ่อหนุ่มใจดีของเราไม่ปล่อยให้ลุงคนนั้นลำบากแน่นอน ได้เลย จะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ ดูเหมือนกำลังลำบาก ผมจะช่วยครับ ยังหนุ่มยังแน่นแท้ๆ ขอบใจนะหนู เห็นว่าฉันมาจากบ้านนอกคิดจะมาหลอกหรือไง คนร้าย อย่าไปมองเขาลูก ดูจากลักษณะภายนอกของหนุ่มคนนี้แล้ว เขามีลูกตาดำเล็ก ตาขาวที่ใหญ่เหมือนชายวัยกลางคน ขอบตาดำคล้ำเหมือนพวกขี้ยา แถมยังมีตัวบางๆ บวกกับทรงผมที่ใส่เยลจนเรียบแข็งเหมือนหลังจากเพิ่งตื่นนอน หน้าตาของเขาก็ประมาณนี้แหละ ทำไมเราต้องเจอเรื่องแบบนี้นะ เราเองแค่อยากจะช่วยคนลำบากแท้ๆ ในใจไม่ได้คิดอะไรสักหน่อย แต่กลับเจอคำว่า ฉันรู้นะว่าแกคิดอะไรอยู่ไอ้18มงกุฎ ทำไมทุกคนใจร้ายจัง เอ๊ะ ไม่ทันแล้ว รีบไปดีกว่า คิตาโนะ เซจิอิโร่ นักเรียนใหม่คนนี้ คะแนนยอดเยี่ยมเลย ตามจดหมายแนะนำของครูใหญ่โรงเรียนเก่าเด็กคนนี้ ทั้งทำตัวดีและเรียบร้อย ชื่อดูฟังเพราะดีนะ แต่น่าเสียดายไม่มีรูปให้ดู เขารีบก็เลยไม่มีรูป ดูเหมือนจะมาแล้ว เข้ามาเลย ขอโทษนะครับที่มาสาย อะไรนี่ แกเป็นใคร รู้หรือเปล่า ว่านี่ห้องครูใหญ่ ผมเป็นนักเรียนใหม่ที่จะเข้ามาวันนี้ ชื่อคิตาโนะครับ ไม่ต้องโกหก หน้าอย่างเธอเนี่ยนะ เป็นนักเรียนเรียนเก่ง ประพฤติดี ไม่ใช่คิตาโนะเซจิโร่หรอก เอ๊ะ ได้ไง พอเห็นไม่มีรูปหน่อย คิดจะสวมรอยหรือไง ครูใหญ่ครับ ลองคัดดูอีกที เขาไม่ได้ทำอะไรนะครับ แค่เข้ามาในห้องเฉยๆ ไม่ต้องพูดแรงขนาดนั้นก็ได้นะครับ ชิราอิชิคุง เธอก็ถูกพวกชั่วร้ายหลอกเหมือนกันเหรอ ถ้าคิดว่าหลอกคนอื่นได้ เราจะมาหลอกฉันเหรอ ประสบการณ์50 ปีของฉัน ดูคนอย่างแกไม่ผิดหรอก ไม่ต้องมีประสบการณ์ถึง50 ปี แค่นี้ก็ดูออกครับ ขอโทษนะ ขอดูบัตรประจำตัวหน่อยได้ไหม ถ้าเอามาด้วยอยากจะขอดูหน่อยนะ มีแค่บัตรยืมวิดีโอเองครับ ดูสิ หมอนี่เป็นพวกชั่วร้าย ที่มีบัตรยืมวิดีโอด้วย เก็บอาการหน่อยครับครูใหญ่ นี่ครับ ครูใหญ่ ดูนี่สิครับ มีรูปติดอยู่ที่บัตรด้วยนะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย ไม่ต้องตกใจขนาดนั้นก็ได้ เชื่อเขาเลย อะไรจะทำให้คนเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้าได้ขนาดนี้ งั้นผมขอตัวไปแนะนำห้องเรียนก่อนนะครับ ต้องขอโทษจริงๆนะ คนเราสมัยนี้มองแค่ภายนอกก็ตัดสินคนกันเสียแล้ว ไม่เป็นไรครับ ชินแล้วครับ เป็นอย่างนี้เสมอแหละครับ ผมแค่อยากมีเพื่อนเท่านั้น แต่ทุกคนก็หนีผมไปหมดเลย เป็นอย่างนี้นี่เอง คนที่จิตใจบริสุทธิ์กลับถูกเพื่อนประณาม เพราะหน้าตาที่น่ากลัว น่าสงสารจับใจ เด็กน้อเด็ก ต่อจากนี้ไป เราจะเป็นคนที่เข้าใจเขาเอง คิตาโนะคุง อีขนาดแววตาเศร้าของเธอ ยังดูน่ากลัวเลย
ตัดมาที่ห้องเรียน
จากนี้ไป คิตาโนะ เซจิอิโร่คุง จะมาเรียนรวมกับพวกเรา ฝากด้วยนะทุกๆคน ตอนนี้แหละ จะบอกว่าเราไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกๆคนคิด ผมชื่อ คิตาโนะ เซอิจิโร่ครับ ถึงหน้าตาผมจะเป็นแบบนี้ แต่จริงๆ ผมเป็นคนขี้อายและชอบเก็บตัว อยากเป็นเพื่อนกับทุกๆคน ขอฝากตัวด้วยนะครับ
แต่ความคิดของเพื่อนๆในห้องกลับคิดว่า
น่ากลัวจัง ไม่ธรรมดา น่ากลัวจังเลย มั่นใจมากเลย ที่บอกว่าตัวเองขี้อายและเก็บตัวนะ น่ากลัวจัง อยากเป็นเพื่อนกับทุกคนเนี่ย หมายความว่า ถ้าใครหือ ก็โดนเชือดใช่ไหมล่ะ โอ๊ย น่ากลัว ก่อนจะเริ่มเรียน ต้องรีบชวนเพื่อนๆคุยดีกว่า เขาจะได้เป็นเพื่อนกับเราเร็วๆ ใครตุกติกก่อนถูกฆ่าแน่ น่าเสียดายที่ความคิดของเขานี้ไร้ผล
แล้วอาจารย์วิชาแรกก็เข้าห้องมา
สวัสดีครับทุกๆคน คาบแรกมาเรียนวิชาญี่ปุ่นกัน วันนี้มาตั้งใจเรียนกันนะ อ้าว เอ๊ะ แปลกจังแฮะ เราเป็นครูที่ร่าเริงสอนสนุกแล้ว แต่ทุกคนกลับเงียบ ต้องโชว์ศิลปะการพูดสร้างมูดให้แช่มชื่นกันหน่อยแล้ว วันนี้ดูเหมือนมีนักเรียนเข้ามาใหม่ใช่ไหม อยู่ตรงไหนนะ
ทั้งห้องก็เลยคิดในใจว่า
บ้าเอ้ย ไม่น่าพูดเรื่องนี้เลย อยากจะตายเร็วก่อนกำหนดหรือไง เธอคนสุดท้าย นั่งหลังห้องข้างหน้าต่างใช่ไหม นักเรียนใหม่นะ อี
เมื่อครูได้ตกใจและเห็นคิตาโนะคุงแล้วก็ได้คิดในใจออกมาว่า
อะไรนะ ไหนคุณครูอิราเอชิ บอกว่าเด็กนักเรียนคนนั้น เป็นเด็กดีเยี่ยมไง คิ้วก็ไม่มี มองยังไง หน้าตาก็น่าเกลียดน่ากลัว แต่เราไม่ยอมแพ้หรอก แม้ว่านักเรียนจะเกเรยังไง เราจะใช้ความสนุกสนานของเราเข้ากับเด็กพวกนั้นให้ได้ นี่แหละ ศิลปะชั้นสูงในการเป็นครู เธอชื่อคิตาโนะ เซจิอิโร่คุงใช่ไหม ชื่อเพราะดีนี่ คิตาโนะ เซจิอิโร่คุง เธอเป็นนักเรียนนะจ๊ะ บ้านอยู่ท่าพระฝั่งธนอะเปล่าล่ะ วะฮ่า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 
แต่สิ่งที่ได้กลับมานั่นคือความเงียบ และนักเรียนในห้องนั้นก็พากันคิดในใจว่าไม่น่าพูดเลยอาจารย์
ขอโทษที่จู่ๆก็ปล่อยมุกคงไม่เก็ตสินะ <laughs> ที่พูดมาตลกดีนะครับ อาจารย์เนี่ยเป็นคนพูดจาสนุกสนานจังเลย เออ อ๋อ ขอโทษจ้า อภัยให้ครูด้วยเถอะ ครูไม่ได้ตั้งใจพูดอะไรไม่ดีออกไป แค่ไม่อยากให้ซีเรียสกันเท่านั้นเอง ขอร้องละ อย่าฆ่าครูเลย
คิตาโนะก็เลยพูดออกมาในใจว่า
อะไรกัน เราแค่หัวเราะเอง
แล้วก็ตัดภาพมาที่เด็กอันธพาล3คน
เฮ้ย พวกแก ไอเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาวันนี้อยู่ไหนวะ ฉัน คุโรตะ เจ้าพ่อคุมโรงเรียนนี้เฟ้ย ไม่รู้จักมาคารวะรุ่นพี่ อยากตายศพไม่สวยใช่ไหม
นักเรียนทั้งห้องก็เลยซุบซิบนินทากันว่า
หัวหน้าแก๊งมาเอง ถึงหน้าตาจะเหย แต่ก็เป็นหัวหน้าแก๊งของโรงเรียน ไม่น่าเชื่อ หัวหน้าแก๊งจะบุกมาเองเลย แค่เข้าโรงเรียนวันแรก หัวหน้าแก๊งก็มาเองเลย ไม่ธรรมดาจริงๆ นี่แก บอกมาสิ ไอเด็กที่เข้ามาใหม่อยู่ที่ไหน นั่งอยู่หลังห้องตรงข้างๆหน้าต่างครับ หืม น่ากลัวจัง เด็กเข้าใหม่ หมายถึงเรานี่นา ยังไม่ทำอะไรเลย ก็เจอคนมาหาเรื่องอีกแล้ว แกเองนี่ ใช่แล้ว ไม่ผิดตัวแน่ๆ อ้าว คุณคุโรตะครับ ไม่ใช่หมอนั่นครับ อย่าคิดว่าทำหน้าตาอ่อนๆแบบนี้ ฉันจะไม่รู้นะ ว่าเป็นแก อีอะไรเนี่ย มานี่ จะสอนให้น้องใหม่รู้สำนึกเสียที ว่าโรงเรียนนี้ใครคุม คุณคุโรตะ บ่ใจผมกราบ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที เฮ้อ ตกใจหมดเลย แหม นึกว่าเด็กเข้าใหม่วันนี้จะมีแค่เราคนเดียว วันนี้เขาก็เข้าใหม่พร้อมกับเราหรอกเหรอเนี่ย อ้อ เป็นแบบนี้นี่เอง ตอนแรกก็สงสัยว่าทำไมทุกคนเงียบผิดปกติ เป็นเพราะว่าแค่วันเดียว มีเด็กใหม่เข้ามา2 คน ทุกคนก็เลยตกใจสินะ ถ้าเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง บรรยากาศในห้องเรียนคงจะร่าเริงกว่านี้ แต่ว่ามันกลับตาลปัตรไปจากที่ชายหนุ่มคนนี้คิดไว้เลย สุดยอดจริงๆ ขนาดหัวหน้าแก๊ง ยังไม่สบตาด้วยเลย แค่จ้องก็ไข้หัวโกรนจับไข้เอาดื้อๆเลย แสดงว่าไม่ธรรมดาจริงๆ ความน่ากลัวของเขาได้ฝังลึกไปในจิตใจของเพื่อนๆร่วมห้องทุกคน อย่างไม่มีทางที่จะเช็ดออกได้ง่ายๆ คุณคุโรตะครับ ไม่ใช่ไอ้คนนี้นะครับ รู้แล้วนะ เห็นแววตาไอ้หมอนั่นนะ มันผิดมนุษย์นะ อย่างฉันน่ะ ชกคนมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ แค่มองตาแป๊บเดียวก็รู้ว่าใครแข็งแกร่งใครอ่อนแอ ไม่ผิดแน่ๆ มันแข็งแกร่งมาก แถมยังเจนศึกมาอย่างโชกโชน ผมรู้สึกเหมือนโดนไฟฟ้าช็อตที่หลัง แล้ววิ่งไปทั่วร่างเลย ผมก็เหมือนกัน มองแค่แวบเดียว เหงื่อแตกพลั่กเข่าสั่นไม่หยุดเลย ฮึ พวกแกก็รู้สึกเหมือนกันเหรอ นี่แหละเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า พวกแกเองก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้นมาเหมือนกัน นี่แหละ เขาเรียกว่ารังสีอำมหิตที่แผ่ออกมาไงล่ะ รังสีอำมหิต อ๋อ ไอ้นั่นเหรอครับ ในการ์ตูนเรื่องหมัดเทพเจ้าดาวเหนือกับดราก้อนบอล มันเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่แสดงว่าพวกเราแข็งแกร่งขึ้น จนกระทั่งรู้สึกถึงรังสีอำมหิตของคู่ต่อสู้ได้หรือเนี่ย เออสิวะ ก็พวกเราน่ะ ไม่ได้ต่อสู้เพื่อความโก้เก๋นี่หว่า นี่ถ้าพวกเราเข้าใกล้มันอีกก้าวเดียว มันคงจะเอามีดมาจ่อคอเรากี เส้นยาแดงผ่าแปดเลยนะเรา ยังไม่แค่นั้นหรอก จากประสบการณ์ของฉัน มันจะต้องมีอะไรที่น่ากลัวกว่านั้น ไอ้หมอนั่น มันต้องติดยาอยู่แน่ๆ ติดยาเหรอครับ เออ ใช่สิ ฉันน่ะเห็นมานักต่อนักแล้ว มองดูใต้ตาของมันสิ เห็นตามันชัดๆแบบนั้นไหม นั่นแหละ ไม่ผิดชัวร์ นี่มันอะไรของมันเนี่ย ไอ้หมอนี่ มันระเบิดเวลาชัดๆ ที่แน่ๆตอนนี้ เราอย่าไปใกล้มันดีกว่า ยังไงเสีย มันคงก่อเรื่อง อะไรสักอย่างขึ้นมาแล้วถูกรวบตัวเข้าห้องขังแน่ ครับ
ภาพก็ตัดมาที่ห้องเรียนอีกครั้ง
บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย ใครกลับก่อนถูกเชือดแน่ กี มันออกไปแล้ว หรือว่าจะไปเข้าห้องน้ำนะ เฮ้ย ไม่น่าใช่นะ น่าจะกลับแล้ว ว้าว เฮ้อ แย่จังวันนี้จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเอาซะเลย ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ มันจะคลุ้มคลั่งออกมาไล่ชกคนอีกก็ไม่รู้ <laughs> น่ากลัวจริงๆเลย วันนี้ต้องขอบคุณสวรรค์จริงๆ ที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ <laughs> นึกอยู่แล้วเชียว แสดงว่าที่เงียบๆกันนะสาเหตุเกิดจากเราสินะ อุตส่าห์แนะนำตัวแล้วนะ ว่าเราอยากจะมีเพื่อน เฮ้อเศร้า ต่อให้คนอื่นจะเกลียดจะกลัวเรายังไงก็ตาม เราก็ไม่สนใจอยู่แล้ว แต่ว่าเราเองเป็นสาเหตุ ที่ทำให้บรรยากาศทั้งห้องนั้น มืดมัวแย่ลง ไปกว่าเดิม อันนี้เรารับไม่ได้จริงๆ อึ๊บ อ้าย วันนี้ผ่านไปอีกวันหนึ่งแล้ว เสียดายที่วันนี้เรายังไม่ได้เพื่อนสักคนเลย แต่ท้องฟ้าสีคราม เมฆสีขาว ยังให้กำลังใจเราอยู่ แล้วสักวัน พวกเขาจะเข้าใจเรา ขอบคุณนะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ต้นไม้ใบหญ้า ดอกไม้แผ่นดิน ขอบคุณที่ให้กำลังใจ ก็เพราะมีสิ่งเหล่านี้แหละ ถึงทำให้ผมมีชีวิตอยู่ได้บนโลกใบนี้
ลูกน้องของคุโรดะได้ผ่านมาเห็นเข้า
เฮ้ย ไอ้บ้านั่นมันพูดอะไรอยู่คนเดียวของมันวะ นึกไว้ไม่มีผิด มันต้องเสียสติไปแล้วแน่ๆ ว้าว โลกช่างสดใสเหลือเกินวันนี้ เพื่อเป็นที่ระลึกถึงการเริ่มต้นใหม่ของเรา และเป็นการขอบคุณโรงเรียนแห่งนี้ วันนี้เรามาทำความสะอาดกันดีกว่า ก่อนอื่นต้องเก็บขยะในสนามรอบโรงเรียนเสียก่อน อึ๊บ เป็นความคิดที่ไม่เลวเลยนะเนี่ย
ตัดภาพมาทางกลุ่มของคุโรดะที่พากันคุยเรื่องคิตาโน่คุยอยู่คนเดียว
อะไรฟะ มองขึ้นไปบนฟ้า แล้วพูดบ่นอยู่คนเดียวเนี่ยนะ ใช่ครับ พูดอะไรก็ไม่รู้ กับคุณต้นไม้ดอกไม้ ใช่ ฉันเห็นมานักต่อนักแล้วอาการแบบนี้ หรือพูดอีกอย่างว่ามันเสี้ยนยานะ อยู่ดีๆ มันอาจจะคลุ้มคลั่งขึ้นมาเมื่อไหร่ตอนไหนก็ไม่มีใครรู้ เฮ้ย ทำยังไงดีเนี่ย ยอหออย่าห่วง ดีแล้ว นี่แหละเป็นโอกาสที่ดีให้มันซ่าก่อเรื่องขึ้น แล้วมันจะได้ถูกซิวตัวไปไงล่ะ
ตัดภาพมาทางคิตาโน่กำลังเก็บขยะอยู่
อ้าว เท่านี้แหละ สนามรอบๆโรงเรียนก็จะสะอาดขึ้นสักที สำหรับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนจะดีกว่า ต้นไม้ต้นนี้ สงสัยโดนพายุก่อนหน้านี้แน่ๆ กรรมการนักเรียนไม่มาดูเลย อึ๊บ ปล่อยของแบบนี้ทิ้งไว้ได้ยังไง แหม มันยังอุตส่าห์มีกระป๋องเปล่าตกอยู่แถวนี้อีกนะ
แล้วก็ตัดภาพไปทางกลุ่มของคุโรดะอีกครั้ง
ว่าแต่คุณคุโรตะครับ แล้วไอ้บ้านั่น มันคิดจะมาถล่มเราไหมเนี่ย ไอ้เนี่ย มันบ้าดีเดือด เชื่อสิครับ ว่ามันต้องมาลองดีกับเราแน่ ชัวร์ป้าบ ที่พูดมาก็ถูกอะนะ แต่ไม่ต้องห่วง ถึงตอนนั้นแล้วก็ ฉันไม่นั่งเฉยๆแน่ จะลุยกับมันให้ตายกันข้างนึง จริงเหรอครับ คุณคุโรตะครับ ไอ้นั่นมันเป็นพวกเสี้ยนยานะครับ คุณคุโรตะยังคิดจะสู้กับมันอีกเหรอครับ ทางเรานะไม่ยุ่งกับมันก่อนหรอก แต่ถ้ามันลุยมาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง สุดยอดเลย คุณคุโรตะ สมกับเป็นลูกผู้ชายจริงๆ
แล้วคิตาโน่ก็โผล่มา
คุณคุโรตะครับ ลุยมันเลยสิครับ ไอ้บ้าเอ้ย อย่าตลกสิวะ แย่แล้ว นี่มันกลุ่มขาใหญ่ที่มาลุยห้องเรานี่นา น่ากลัวจัง รีบหนีดีกว่า ทำยังไงดี ขาสั่นไปหมดแล้วเดินไม่ได้เลย โอ้ เฮ้ย แย่แล้ว น้ำหนักของต้นไม้ดันขาเราไปข้างหน้า คุณคุโรตะครับ แล้วที่พูดเมื่อกี้ ขี้จุเบเบ้เหรอครับ คุณคุโรตะ หน่อย ขี้ยาอย่างแก จะมีน้ำยาสักเท่าไหร่กัน ตายซะเถอะ อาจี เราไปแล้ว โอ้ยเจ็บ ฮะ อีกแล้วเรา เอาไงดี อย่างนี้ซวยแน่ๆ ขอโทษครับ ไว้ชีวิตพวกผมด้วยครับ อย่าฆ่าพวกผมเลย เอ๋ คือ ที่ขอโทษต้องเป็นเราต่างหาก จะเอาอะไรก็เอาไปเถอะครับ จะให้เป็นหัวหน้าแก๊งของพวกเราก็ได้ ขออย่างเดียว ไว้ชีวิตพวกเราเถอะนะครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คุณคิตาโนะสวัสดีครับ เดี๋ยวผมถือกระเป๋าให้นะครับ แก๊งประจำโรงเรียนที่ถูกคิตาโนะคุงถล่มได้ผันตัวเองเป็นลูกน้องของคิตาโนะ ด้วยเหตุนี้แก๊งซ่าประจำโรงเรียนก็สลายตัวไป พวกคุณครูต่างก็ดีใจกันยกใหญ่ แต่ว่าในห้องเรียน คิตาโนะคุงก็ยังไม่มีเพื่อนสักที สุดยอดจริงๆ ไอ้นี่ไม่ธรรมดาเลย
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับตอนแรกนะครับ ตอนเผยโฉมไอ้หน้าโฉดนะครับผม ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับในการพากย์นะครับผมก็แล้วก็ถ้าใครชอบหรืออยากดูตอนต่อไป ผมก็จะทำตอนต่อไปต่อนะครับ ผมก็รอติดตามตอนต่อไปดูได้เลยนะครับ ใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ